set one hundred ตัวต่อมาเป็นคิวของ BLA หรือว่ากรุงเทพประกันชีวิตสำหรับใครที่เป็นสายประกันเนี่ยอาจจะเคยได้ยินผ่านๆหรือว่าใครบางคนเนี่ยอาจจะเป็นลูกค้าของ BLA เลยไปดูกันครับว่า BLA เป็นยังไงบ้าง BLA นะครับกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะครับเป็นอีกหนึ่งบริษัทประกันที่เรียกได้ว่าใหญ่มากประมาณหนึ่งนะครับก็ set dot or dot th แล้วก็พิมพ์ BLA ได้เลยนะครับก็จะขึ้นกด search เนี่ยก็จะขึ้นข้อมูลประมาณนี้ให้ทุกคนเลยพอคลิกมาเนี่ยสรุปข้อสนเทศบริษัทจดทะเบียนนะครับก็จะเจออะไรบ้างนะครับดำเนินธุรกิจประกันชีวิตและบริการวางแผนทางการเงินครบรอบด้านโดยประกันชีวิตเป็นวิธีบุคคลกลุ่มหนึ่งเฉลี่ยรวมกันนะครับเนื่องจากการเสียชีวิตการสูญเสียอวัยวะทุพพลภาพเอาง่ายๆก็คือแบบว่าเขาจะทำประกันชีวิตแล้วก็มีในส่วนของประกันกลุ่มด้วยประกันกลุ่มก็ยังไงประกันกลุ่มก็อย่างเช่นเขาไปดีลกับบริษัทหนึ่งไปดีลกับเอกชนไปดีลกับนู่นนั่นนี่เพื่อทำประกันกลุ่มให้พนักงานออฟฟิศพนักงานประจำอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นเนี่ยลูกค้าส่วนหนึ่งก็จะมาจากตรงนี้ด้วยแล้วก็มีลูกค้าประกันชีวิตด้วยนะครับก็จะมีประมาณนี้ในส่วนของไซส์ของ BLA เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเจ้านะครับที่ถือว่าเป็นบริษัทที่ใหญ่พอสมควรเดี๋ยวผมพาไปดูเว็บไซต์ก่อนว่ากรุงเทพประกันชีวิตเป็นยังไงบ้างนะครับก็ผลิตภัณฑ์นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าเกิดว่าคิดอะไรไม่ออกทุกคนให้ไปที่นักลงทุนสัมพันธ์นะครับเพราะบางครั้งเนี่ยเราจะเห็นแค่ในส่วนของพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ในส่วนของรายละเอียดผลิตภัณฑ์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากมองในมุมมองนักลงทุนเนี่ยให้มาที่นักลงทุนสัมพันธ์นะครับเขาจะบอกว่าประกันออนไลน์บริการลูกค้ามีอะไรบ้างเนี่ยผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คลิกไปดูเลยประกันออนไลน์บริการลูกค้านักลงทุนสัมพันธ์มีอะไรอีกมีข้อมูลผู้ถือหุ้นข้อมูลนำเสนอต่อนักลงทุนเนี่ยคลิกเข้าไปเลยนะครับก็จะมีข้อมูลการเงินให้ดูว่าการเงินเป็นยังไงบ้างนะครับงบการเงินก็ดูในงบการเงินได้นะครับงบการเงินดูรวมได้เนี่ยดูได้ย้อนหลังหลายปีเลยคนเนี่ยดูได้ย้อนหลังเป็นสิบปีอ่ะเนี่ยการ present แบบนี้ผมจะชอบนะครับถ้าเกิดว่าเราเข้ามาที่นักลงทุนสัมพันธ์ใช่ไหมมันก็จะมีแบบนี้ให้ดูทุกคนก็ดูเลยอันนี้คือตัวอย่างของบริษัทที่ present ได้ดีมากๆรายงานประจำปีทุกคนสามารถโหลดมาได้เลยรายงานประจำปีโหลดมาเลยดีมากๆนะครับบริษัทนี้นี่ถือว่าทำ Presentation ให้นักลงทุนแล้วก็ใส่ใจรายละเอียดนะครับแล้วก็ตัวที่จะทำให้ทุกคนตัดสินใจได้นะครับก็คือปีหกสี่เอกสาร ห้าสิบหกขีดหนึ่ง เนี่ยจะบอกทุกคนได้รายละเอียดทั้งหมดเลยว่าแบบ BLA เนี่ยเขาได้เงินมายังไงเขาหาเงินมาจากไหนเนี่ยใน ห้าสิบหกขีดหนึ่ง บอกหมดอันนี้ทุกคนต้องฝึกอ่านนะครับข้อมูลสำหรับผู้ถือหุ้นก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็มีข้อมูลนำเสนอมากมายแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนเห็นผมอยากให้ทุกคนเห็นแบบว่าบริการของเขานะว่ามีบริการอะไรบ้างนะครับประกันคุ้มครองชีวิตประกันออมเงินประกันการศึกษาบุตรวางแผนเกษียณคุ้มครองสุขภาพคุ้มครองโรคร้ายทุพพลภาพและอุบัติเหตุก็คือพูดง่ายๆก็คือประกันเนี่ยมีครบครันนะครับจึงทำให้ BLA เนี่ยเขาเป็นประกันเบอร์ต้นๆของประเทศเลยนะครับผมเรียกอย่างนี้เลยก็แล้วกันนะครับประกันสินทรัพย์ก็ มีนะครับ มีอะไรอีกนะครับ มีผลิตภัณฑ์ทางการเงินกับธนาคารนะครับ คุ้มครองบัตรเครดิตนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก มีกองทุนรวมอีกนะครับ กองทุนรวมประมาณนี้ก็คือมีหลายอย่างนะครับ ให้เราลงทุนนะครับ สินเชื่อธุรกิจก็มีเช่นกันนะครับ ทำให้อย่างที่ผมบอกว่า BLA เนี่ยเขาเป็นเบอร์ต้นๆ ดีขนาดไหนเนี่ยไปดูกันนะครับ ไปดูส่วนอื่นก่อนว่าผลิตภัณฑ์มีอะไรบ้างเนี่ยทุกคนก็อย่างที่ผมเล่าให้ทุกคนฟังไปนะครับ ว่าจะมีแบบพวกออมเงินประกันสุขภาพประกันชีวิตมีครบรอบด้านนะครับ ทีนี้ไปดูในส่วนของงบการเงินกันว่างบการเงินของ BLA เป็นยังไงบ้าง ทำไมผมถึงบอกว่า BLA เป็นอีกหนึ่งเจ้าที่ใหญ่พอสมควรนะครับ ก็คือไซส์ขนาดประมาณ หกหมื่น ล้านนะครับ ก็คือเลยครึ่งแสนล้านไปแล้วนะครับ ถ้า ห้าหมื่น ล้านขึ้นเนี่ยถือว่าเป็นบริษัทที่แบบว่าไปทางใหญ่แล้วนะครับหนี้สินรวมจะเยอะนิดนึงนะครับ ทุกคนหนี้สินรวมเยอะมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยมีแค่ สี่หมื่นสองพัน นะครับ แต่ว่าหนี้สินมี สามแสนล้าน แล้วก็สินทรัพย์รวมก็มี สามแสนล้านเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าสินทรัพย์ยังเยอะกว่าก็แสดงว่าโอเคยังยังพอไปได้นะครับ รายได้รวมของเขาเนี่ยถือว่าทำได้ดีและค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับกำไรสุทธิปีนี้เหมือนจะฟื้นกลับมาแล้วก็มีโอกาสแซงปีที่แล้วนะครับ ในส่วนของ อาร์ โอ เอ อาร์ โอ อี กำไรสุทธิก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับ ธุรกิจประกันก็จะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วแต่บริษัทนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบงบการเงินหรือว่าไม่ชอบตัวเลขของ BLA เนี่ยอาจจะจะดูโมเดลธุรกิจของเขานะครับว่ามีโอกาสเติบโตได้ไหมอาจจะดูกราฟประกอบด้วยก็ได้นะครับ ในส่วนของ พี อี เนี่ยสิบเจ็ด เท่าก็ถือว่าไม่ได้ดุเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ในส่วนของปันผลเนี่ยปันผลมีประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าปีนี้เหลือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าทรงๆนะทุกคนประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าได้อยู่นะครับ เฉลี่ย ห้า ปีก็ลองพิจารณาดูว่าชอบไหมแต่แต่มุมมองของผมเนี่ยผมอาจจะไม่ได้เน้น BLA นักนะครับ เพราะว่ามีอีกหนึ่งตัวที่ทุกคนรู้จักอะเนาะไทยประกันชีวิตก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบว่าเป็นเจ้าใหญ่ของของประเทศนี้เลยนะครับ ก็ลองพิจารณาดูว่าใครเป็นสไตล์แบบ BLA หรือว่าใครชอบ BLA บ้างนะครับ มาดูส่วนสุดท้ายก็คือในส่วนของกราฟ ตอนนี้ตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยตลาดเปิดอยู่นะครับ ก็จะมีการเคลื่อนไหวแบบกรุบๆนิดนึงนะครับทุกคนโยกไปโยกมานะครับ ตอนนี้ก็หลุดลงมาแถวๆสามสิบสาม บาท แล้วก็เด้งขึ้นไปที่ประมาณ สามสิบหก บาทนะครับ ส่วนโซนที่อาจจะสามารถเล่นได้หรือว่าอะไรแบบนี้อาจจะต้องรอให้เขาดึงขึ้นมาเหนือ สามสิบหก บาทได้ก่อน แล้วก็อาจจะมีการย่อลงมาแล้วค่อยหาจังหวะเล่นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าให้มองจากมุมนี้เนี่ยอาจจะยังไม่เหมาะที่จะเล่นเท่าไหร่นะครับ นี่ก็เป็นมุมมองในส่วนของ BLA แต่แต่ถ้าเกิดว่าถามภาพรวมใหญ่เป็นยังไงนะครับ ภาพรวมใหญ่เนี่ยยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับเห็นไหมมันลงมาแล้วก็แบบอ่ายังเป็นขาขึ้นอยู่นะ ภาพรวมใหญ่มากๆเนี่ยยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ นี่ภาพรวมใหญ่ยังเล่นได้อยู่นะสำหรับใครที่เล็ง BLA ไว้ก็อาจจะหาจังหวะซื้อได้ หรือจะเอาไปเปรียบเทียบกับตัวอื่น ค่อยตัดสินใจก็ได้นะครับ วันนี้ก็เท่านี้ครับในส่วนของภาพรวม BLA นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับหุ้นประกันอีกหนึ่งตัวที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์บ้านเรานะครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็ชอบไม่ชอบยังไงก็ลองพิจารณาดูนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ชอบเนี่ยก็ผ่านไปก่อน แล้วก็ ไปดูตัวอื่นนะครับว่าตัวอื่นเนี่ยที่เป็นคู่แข่งของเขาตัวอื่นที่อยู่ใน setร้อยเนี่ยที่เป็นประกันเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วเราชอบตัวไหนค่อยตัดสินใจเลือกอีกทีสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดถูกใจกดติดตามให้ผมทั้ง สาม ช่องทาง YouTube Facebook TikTok ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ